สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาสายบุญสายกุศล ไปมูเตลูที่วัดสะตือ พุทธไสยาสน์ จังหวัดอยุธยาค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ที่ไปมูเตลูนะคะ มีงานเทศกาลตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 17 ค่ะ และในวันที่ 17 จะมีนักร้องดังๆในวันงานของวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่โตด้วยค่ะ
เพราะว่าทางช่างได้มีการประมาณการว่าจะใช้แผ่นทองเหลืองประมาณ 100,000 แผ่นนะคะ ตอนนี้ท่านก็ดูได้ไปครึ่งกว่าแล้ว ก็ใกล้จะครบแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันดีๆนะคะ ก็มาร่วมกันสร้างฮวงจุ้ยให้กับตัวท่านเลยครอบครัวท่านเลยเพราะท่านจะอยู่ในองค์หลวงพ่อนะคะเพราะแผ่นทองเหลืองท่านได้เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะคะลงในแผ่นทองเหลืองและแผ่นทองเหลืองนี้ใช้สำหรับหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโตด้วยเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าวันนี้เป็นวันดีที่สุดที่ท่านจะสร้างฮวงจุ้ยที่ดีให้กับเกิดกับตัวท่านและครอบครัวท่าน เพราะว่าตัวท่านจะอยู่ในตัวขององค์หลวงพ่อตัวหลวงพ่อโตชื่อท่านนามสกุลท่านคุณพ่อคุณแม่บุตรหลานจะถูกหล่อหลอมเป็นองค์หลวงพ่อโตนี่คือฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในปัตตภีไม่มีที่ไหนจะดีแล้วท่านไปจ้างหมอดูฮวงจุ้ยที่บ้านเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ท่านมาวัดสะตือบริจาคเงินซื้อแผ่นทองเหลือง20 บาทท่านสร้างฮวงจุ้ยให้ดีตลอดชีวิตตลอดไปด้วยไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิไหนเพราะว่าชื่อท่านตัวท่านนามสกุลท่านจะอยู่ในตัวขององค์หลวงพ่อโตท่านอาจจะไปเกิดในภพภูมิข้างหน้าเวลามีท่านใดมาขอพรลูกหลานขอพรจากองค์หลวงพ่อโตพรนั้นก็จะกลับคืนสู่ตัวท่านและครอบครัวท่านเนื่องจากว่าณปัจจุบันท่านได้มีโอกาสร่วมเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโตซึ่งมีขนาดหน้าตักกว้าง 1.2 เมตรสูง 58 นิ้วโดยการหล่อหลวงพ่อจะทำการหล่อณวันที่ 10 กรกฎาคมเป็นวันอาสาฬหบูชาเป็นวันเทศกาลของไทยเป็นวันแรกที่มีพระสงฆ์องค์แรกที่กำเนิดขึ้นในศาสนาพุทธดังนั้นถึงบอกว่าสิ่งที่ท่านจะทำบุญในครั้งนี้เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในปัตตภีเลยเพราะองค์นี้สร้างต่อหน้าองค์สมเด็จพระพุฒจารย์โตที่ท่านเคารพในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์องค์หลวงพ่อเหมือนท่านเจ้าอาวาสวัดสะตือครั้งนี้แล้วเรามาร่วมกันเป็นเจ้าภาพใหญ่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโตให้สำเร็จลุล่วง20 บาทของท่านซื้อฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในปัตตภีเพราะชื่อนามสกุลท่านบุตรหลานท่านจะอยู่ในตัวขององค์หลวง พ่อโตท่านจะโตโตโตรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงต้อนรับ ปีใหม่ไทยนะคะถือว่าเป็นปีใหม่ไทยวันนี้เป็นปีส่งท้ายตี 4ของพรุ่งนี้จะเป็น ปีใหม่ไทยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสร้างบุญเรามาสร้างบุญนะคะด้วยการหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโตณถิ่นกำเนิดองค์หลวงพ่อโตนี่ถือว่าเป็นถิ่นกำเนิดขององค์หลวงพ่อโตเพราะองค์หลวงพ่อโตสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านเกิดฝั่งที่วัดไก่จ้นแต่ท่านได้มาสร้างองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตองค์พระนอนไว้ที่วัดสะตือถือว่าถิ่นนี้เป็นถิ่นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่สุดเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดตามนามขององค์หลวงพ่อโตนะคะดังนั้นนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะก่อนจะเดินทางกลับมาร่วมกันทำบุญใหญ่บริจาคเงินเพื่อซื้อแผ่นทองเหลืองเพื่อใช้สำหรับหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโตโดยแผ่นทองเหลืองให้ท่านเขียนชื่อเขียนนามสกุลลงในแผ่นทองเหลืองนะคะอานิสงส์นะคะแห่งการหล่อพระช่วยเพิ่มเสริมเติมต่อบุญทานบารมีอายุให้กับตัวท่านและครอบครัวท่านอย่างที่บอกท่านก็จะอยู่ตลอดไปแต่เราถึงอายุไขเราก็จะไปตามอายุไขแต่รุ่นลูกรุ่นหลานก็จะอยู่เพื่อสักการะองค์หลวงพ่อที่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการซื้อแผ่นทองเหลืองหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโตถึงบอกว่าบุญนี้จะตามตัวท่านไปชาติหน้าท่านอาจจะเกิดเป็นชนชาติทวีปอเมริกาแอฟริกาเอเชียประเทศใดประเทศหนึ่งแต่พรนั้นจะกลับถึงท่านเพราะว่ามาณวันนี้ท่านได้ซื้อแผ่นทองเหลืองในการหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโต ท่านก็จะได้รับบุญนั้นตลอดไป ตลอดตลอดไปนะคะเพราะบุญนั้นจะอยู่ในตัวขององค์หลวงพ่อโตนะคะอย่างที่บอกอายุขององค์หลวงพ่อโตนะคะอย่างที่เขียนไว้ วันที่17มีงานทำบุญคล้ายวันเกิดสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีท่านมีอายุ237 ปีชาติการท่านยังอยู่เป็นมิ่งขวัญให้พวกเราสืบสานพุทธศาสนาองค์หลวงพ่อโตที่เราสร้างนะวันที่10 พฤษภาคมท่านก็จะอยู่ตลอดไปแล้วท่านที่ถูกหล่อหลอมซื้อฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดในปัตตภีอยู่ในตัวขององค์หลวงพ่อพรนั้นจะติดตัวทุกชาติทุกภพไปนี่คือความเชื่อของพระพุทธศาสนาในการทำสิ่งที่ดีในการมาร่วมกันทำบุญที่ดีดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะวันนี้เนาะโอ้โหเลิกงามยามดีเลยนะเนี่ยไม่ร้อน ปกตินี่ร้อนเลยเนาะวันนี้เลิกงามยามดีมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะในการบริจาคเงินซื้อแผ่นทองเหลืองเพื่อบริจาคเงินนะคะสร้างหลวงพ่อโตร่วมกันแผ่นละ20 บาทนะจ๊ะแผ่นละ20 บาทฮวงจุ้ยที่ดีที่สุ ในปัตตภีคือ อยู่ในนี้ชื่อท่านนามสกุลท่านจะถูกหล่อหลอมเป็นองค์หลวงพ่อโตจะอยู่ตราบชั่วกาลนานชั่วลูกชั่วหลานชั่วบุตรหลานของเรานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่และองค์หลวงพ่อเป็นองค์แรกที่ได้มีการหล่อที่วัดสะตือมีการทำพิธีใหญ่นะคะวันนั้นถ้าท่านใดว่างเชิญนะคะวันที่10 กรกฎาคม 2568 วันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันหยุดนะคะวันวิสาขะอาสาฬหบูชาจะติดเข้ามาทำบุญแล้วเรามาร่วมกันนะคะมาร่วมกันหล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อโตให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของโครงการของโรงพยาบาลท่าเรือถึงบอกว่าถ้าทำบุญที่ดีที่สุดในปัตตภีคือสร้างองค์หลวงพ่อโตท่านได้บุญใหญ่ที่สุดในปัตตภีเพราะองค์หลวงพ่อโตที่ท่านได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ร่วมกันทุกๆคนจะถูกอัญเชิญไปตั้งณอาคารสมเด็จโตด้วยนะคะถึงบอกว่าบุญนี้หาที่ไหนไม่ได้มาซื้อฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดด้านสุขภาพการงานการเงินที่ดีที่สุดที่วัดสะตือณวันนี้นะคะแผ่นทองเหลืองอย่างที่บอกถ้าครบ100,000 แผ่นแล้วจะอยู่การรับบริจาค
วันนี้พาสายบุญเข้ามามูเตลูในวิหาร ห่มผ้าหลวงพ่อค่ะ เพราะว่ามีช้างเสี่ยงทายช้างเนี้ย เก่งมากค่ะ เพราะเคยต่อสู้กันแล้ว คำๆนะคะ คือ ถ้าเราตั้งจิตอธิษฐาน ขอสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว ครั้งแรกต้องยกขึ้นค่ะ และครั้งที่สองต้องยกไม่ขึ้นค่ะ พอดีอยากให้ครั้งที่สองยกขึ้น ก็เลยใช้ ความที่เราต้องการให้ยกขึ้น นิ้วก็เลยเจ็บค่ะ นิ้วนาง ก็เลยแดงแล้วก็ถลอกค่ะ ช้างนี้มีฤทธิ์ค่ะ ลองเสี่ยงทายดูนะคะ ไม่ได้ให้เชื่อ อย่างงมงายนะคะ พามามู ก็ต้องมูที่นี่ด้วยนะคะ แล้วเราจะไปต่อกันนะคะ หลังจากห่มผ้าพระ หลวงพ่อแล้วอะค่ะ เราจะไปดูตลาดที่นี่มีสินค้าเยอะมาก และใครสายเสี่ยงโชค ที่นี่ลอตเตอรี่เยอะค่ะ พรุ่งนี้ยังมีอีกนะคะ วันหวยออกค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ไปหาอะไรทานค่ะ อาหารอร่อยอร่อย พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นิสัยดีน่ารักเป็นกันเองค่ะ
You got it all inside of you.
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
จะพาสายบุญสายกุศล สรงน้ำพระ ตอนบ่าย 2 โมงค่ะ ขอเวลา ทานอาหารแป๊บหนึ่งนะคะ
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move.
สายบุญท่านใดที่ชอบวัตถุมงคล เชิญมาบูชาวัตถุมงคลที่นี่ค่ะ คนเราทุกวันนี้ดีแต่ส่องกระจก ด้านหน้ากัน แต่เพียงด้านเดียว ให้เอากระจก6ด้าน มาส่อง เสียบ้างสิ แล้วจะเห็นเอง บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะช่วยเจ้า เป็นคำเทศนาของเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุฒจารย์โตค่ะ ลูกเอ๋ย ก่อนที่จะไปเที่ยวขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนล้นพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้ บุญบารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้จนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า หมั่นสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเจ้าเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างได้ กรรมปัจจุบันจะช่วยเจ้าเอง จงจำไว้ลูกเอ๋ย กรรมที่ทำด้วยเจตนาไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ย่อมมีผลต่อผู้กระทำทั้งสิ้น ไม่มีพรหมเทพองค์ใดช่วยเจ้าลบล้างกรรมนั้นได้ เจ้าต้องช่วยเหลือตนเอง ด้วยการสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา ผลแห่งบุญอันเป็นกรรมปัจจุบันนี้จะช่วยเจ้าเอง อานิสงส์การสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตา จะทำให้ลูกรู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธองค์ กายจะมีความสงบช่วยระงับความทุกข์ร้อน จิตจะเบิกบาน อิ่มเอิบใจมีความสุข ยามนอนหลับเจ้าก็เป็นสุข ไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ยามที่ตื่นก็เป็นสุขมีหน้าตาผ่องใส มีสง่าราศีอันตรายจากภัยพิบัติใดๆ ย่อมทำอันตรายไม่ได้ ด้วยมีเทพพรหมมารักษา เมื่อจะตายย่อมไม่หลงลืมขาดสติสัมปชัญญะ แม้นดวงตายังไม่เห็นธรรม แต่ต้องตายจากโลกใบนี้เสียก่อน ก็จะได้ไปเกิดเป็นถึงชั้นพรหมเลยนะลูกเอ๋ย สายบุญบูชาวัตถุมงคลที่นี่ ที่นี่จะมีการปลุกเสก แล้วก็จะมีพลังงานพิเศษอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ที่นี่ของขลังค่ะ ขลังแน่นอนค่ะ ถ้าศรัทธาในปู่โต ขอให้ท่องคาถาชินบัญชร 10 จบทุกครั้ง รับรองแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดสมปรารถนาแน่นอนค่ะ ขออีกคำเทศนาของสมเด็จพระพุฒจารย์โต ทำดีแล้วได้ดีจริงๆ แต่อย่าทำผิดที่นะลูก ทำดีต้องทำดีให้ถูกที่นะ ถ้าทำดีไม่ถูกที่ เช่น เขากำลังเล่นไพ่ดื่มเหล้า และคุณไปนั่งสวดมนต์ศีลข้อ 5 คือสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ รับรองคุณต้องถูกโยนออกมาเหมือนลูกบอลแน่ๆ อย่าทำดีผิดที่นะจ๊ะ นะลูกเอ๋ยพี่กำลังจัดเตรียมองค์หลวงปู่โต เพื่อส่งน้ำพระค่ะ จัดสถานที่ให้ทางลูกศิษย์ลูกหามาส่งน้ำพระค่ะ
มีวันนี้วันเดียวนะ1 ปีมีครั้งเดียว1 ปีมีครั้งเดียวนะแม่นะ สำหรับท่านใดที่ นะมีความประสงค์จะ ส่งน้ำพระนะครับเชิญนะครับ เชิญเลยนะคะเชิญเลยนะคะนะอย่าพังนะครับสำหรับท่านที่มาทีหลังก็แบ่งกันนะครับร่วมส่งน้ำพระด้วยกัน นะถือว่าเป็นประเพณีอันเก่าแก่ นะตั้งแต่ครั้งโบราณกาลจนถึงปัจจุบัน นะวันนี้ นะเรามีโอกาสได้มา ส่งน้ำพระในเทศกาล มหาสงกรานต์หรือขึ้นปีใหม่ ของไทยเรา นะก็ อนุโมทนาบุญนะ โยมขอเป็นน้ำธรรมดานะอย่าเป็นน้ำแข็ง
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
หนูเอาให้นกพิราบด้วยได้ไหม หนูเอาให้นกพิราบด้วยนะ ยังไม่หมด ทุกคนหนูยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เอาให้ต้นไม้กิน
เดินเป็นสสหาเสียงเลย
หายเสีย
ไปเอาอันสุดท้ายเทหมด ไม่ใช่อันนี้ เอาให้หมดเลยนะ
มีใครเจอโทรศัพท์มือถือนะครับส่งคืนที่
กลิ่นเหม็น
กองในการด้วย
ไปดมทำไมอาหารปลา
ลืมไว้ในห้องน้ำนะครับถ้าใคร เข้าห้องน้ำแล้วเจอโทรศัพท์มือถือนะครับ กรุณานำส่งที่กองในการฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วย
ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ